วันนี้เราจะละหมาดยังไงลองดูคลิปเปิด YouTube ผมเปิด YouTube อาหรับดูแล้วผมก็จะสำรวจตัวเองว่าวันนี้เราละหมาดยังไงเพื่อเราจะได้ระวังมากขึ้น เวลาผมสอนเด็กกับเด็กมันจะขำตลอดแหละเวลาเราสอบเนี่ยครูเขาจะเช็คใช่ไหมล่ะเวลาจะละหมาดให้ทำไงให้ยกมือทั้งสองข้างโดยนิ้วโป้งจดติ่งหูแล้วนิ้วชี้แนบกับใบหูพร้อมกับกล่าวว่าอัลลอฮ์แล้วให้เนียดว่าข้าพเจ้าละหมาดฟัรดูมักริบ300เป็นมาหมูอัลลอฮ์ตาลาหูอักบัร ถ้าไม่ทำแบบนี้ไม่ได้คะแนนใช่ไหมล่ะสอบอะนะ ผมถามเด็กลองไปสู่เรา ลองไปดูครูที่สอบมึงอะคนไหนยกแบบนี้มั่ง ไม่ได้ปฏิวัติไม่ได้ปฏิรูปเราสอนเขาแบบนี้แต่วันนี้เราทำยังไงละหมาดวันศุกร์อะอัลลอฮฺอักบัร นี่ แค่นี้ ละหมาดวันศุกร์เนี่ยนั่งดูแล้วเราจะเห็นภาพเลยว่าไอ้มักกะไม่ต้องไปพูดถึงเนี่ยมันมาทั่วโลกไง เอาที่สอนเหมือนเราเนี่ยวันเนี้ยสอนเด็กแบบนี้แต่เรายังไม่ยกแบบนี้เนี่ยแล้วเราจะสอนเด็กยังไง เมื่อกี้ที่บอกให้ผมเป็นอิหมัมนะขอบคุณมากแต่ผมว่าตอนเนี้ย เกือบปีแล้วผมไม่ได้ละหมาดเป็นอิหมัมเพราะวันขาผมมันเจ็บนั่งอัตยามันยันอย่างนี้ไม่ได้ เท้าผมมันก็ไปเป๋อย่างนี้เท้าอ่ะไปแปรออกไปอย่างนี้ไอเด็กมันมาละหมาดที่มัสยิดมันน่ะนั่งถูกแล้ว สองคนลุงไอตามันบอกว่า FC อาจารย์มันชอบอาจารย์ เด็กประมาณ8 ขวบกับ10 ขวบมึง เราก็นั่งแบบนี้มันสู้เอาขามันแบบเนี้ยไปเกะ โอ้ไม่ได้แล้วเราก็บอกว่าไอ้หนูเมื่อกี้ที่หนูละหมาดนะถูกแล้ว แล้วก็กีมันยังไงไม่รู้ว่ามันชอบอาจารย์ เรายกยังไงมันก็ยกตามคราวนี้เราก็ไปนั่งแบบนี้ใช่ไหมล่ะ ตั้งแต่วันนั้นเลยบอกว่าขอมัฟ อิหมัม ที่สุเหร่าผมให้คนอื่นเป็นหมดเลยอยู่ตะเราะแวก็ไม่เอา วันศุกร์ก็ไม่เอาเพราะกลัวคนข้างหลังไปแปรขาตามไง แล้วก็เดือนรอมฎอน3 อาทิตย์นอนอยู่แบบขางอไม่ได้อันนี้เพิ่งจะมานั่งได้แต่ยังไม่สุดไอ้ลูกชายที่บ้านเวลาผมอยู่บ้าน ผมนั่งระหว่างสองสุญูดมันก็คือแบบ ไอ้ข้อพับมันยังไม่สุดไงมันก็จะโก่งอย่างนี้หน่อยนึงไอ้ลูกผมมันนั่งถูกแล้วเวลามันเห็นย่อนั่งปุ๊บมาทำท่าโก่งมั่งไม่ได้ ต้องฝืนทำไงนะ เลยบอกว่า เรานี่แหละจึงเป็นต้นแบบถ้าเราเป็นต้นแบบและถ้าเราไม่บอกลูกเราบอกลูกละหมาดถูกแล้วนั่งแบบเมื่อกี้แหละครั้งต่อไปนั่งแบบนั้นนะ บางทีละหมาดด้วยกันปุ๊บมันก็หันมาดูเอาย่อแบบนั้นมาทำย่อใหม่ เราจึงบอกว่าวันนี้เราเป็นผู้ใหญ่ไปละหมาดที่ไหนก็ตามท่านต้องนึกไว้เลยว่าท่านกำลังมีคนแอบดูนะทำให้ถูกท่านจะยึดแบบนี้ก็ยึดท่านจะยึดแบบนี้ก็ยึดยึดแบบนี้ก็ยึดเอาแบบนึงแต่แบบนี้ไม่มี และเวลากอดอกจะกอดยังไงก็กอดอย่างนึงนะวันนี้ผมละหมาดบางทีก็ ไม่ขุชั่วต้องยอมรับเลยว่าไปดูคนข้างๆไงวันนี้กอดอกจะกอดยังไงข้อมือกับข้อมือชนกันอย่างนี้ใช่ไหม วางตรงไหน เอาให้แน่แต่วันนี้เริ่มเห็นคนละหมาดแบบนี้แล้ว เนี่ยมืออยู่อย่างนี้มือกับมือทับกันอย่างเงี้ยเอาวะเราก็เรียนมาเยอะเหมือนกันเว้ยเฮ้ยอย่างนี้ไม่มีนะมีไหม เรียบร้อยแต่ไม่มีมึง มันมีแค่อย่างนี้ใช่ไหม แล้วจะยังไงจะอย่างนี้เดี๋ยวนี้เริ่มละหมาดงี้ก็มี เนี่ยคือสิ่งที่บอกว่าวันนี้เราต้องช่วยกันแล้วก็เตือนกันคืออะไรนะสำคัญมากๆละหมาดคือตัวที่จะผ่านหลุมฝังศพกับผ่านอาลัมบัรซักและอิหม่านละหมาดนี่แหละจะเป็นอิบาดะห์แรกที่จะเข้าสวรรค์หรือจะไม่ผ่าน